หนามากแล้วก็ลื่นมากเลยนะคะท่านผู้ชม นะสินค้าเห็นแบบว่า สินค้าดีนะคะนี่ลองดูนะคะท่านผู้ชมเนี่ยวัสดุเขาแข็งแรงมากแล้วก็มีมุ้งลวดด้วย เอาเครื่องทำอุ่น มีวาล์วเปิดปิดฝักบัวฝักบัวยังไม่ได้ติดตั้งนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกมีฟอร์เดนนะคะแล้วก็จะมีก๊อกตรงนี้ก็เป็นก๊อกสายฉีดก๊อกล้างพื้นมีหมดพัดลมระบายอากาศค่ะ
คำเตือนจากทางบูมเอ๋รีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับน้องเอ๋นะคะบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะคะจะเห็นข้อมูลเรื่องบ้านนะคะเรื่องช่างครบถ้วนในช่องเราแน่นอนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องเอ๋ในการทำคลิปนะคะบ้านนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปค่ะวันนี้น้องเอ๋ที่อำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะพามาชมบ้านน็อคดาวน์หนูผ่านมานะท่านผู้ชมนะเห็นบ้านน็อคดาวน์เขาเนี่ยมีหลายสไตล์มากๆเลยนะคะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากเราก็เลยขออนุญาตนะคะพี่เจ้าของเนี่ยถ่ายทำเพื่อเป็นแบบไอเดียกับท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมสนใจเนี่ยอยากจะได้แบบบ้านนะคะอยากได้บ้านเร็วๆมีงบน้อยๆนะคะแค่ไม่ถึงนะท่านผู้ชมหลังนี้เห็นไหมสวยๆแบบนี้3x5ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทฟังแล้วหนูยังตกใจเลยเอ๊ะใช่ไหมเนี่ยราคานี้จริงหรือเปล่าทำไมถูกจังนะคะก็โทรสอบถามพี่บีนะคะเจ้าของบ้านน็อคดาวน์เรียบร้อยแล้วคือราคานี้นะคะเนาะแล้วก็จะมีคิดค่าส่งตามระยะทางนะคะพี่ๆสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องเอ๋จะขึ้นไว้ให้นะคะโทรสอบถามพี่เขาได้ว่าอยู่ตรงไหนอยากจะมาดู location ที่ไหนแล้วก็จะมีแบบบ้านให้เราเลือกเยอะไหมบางท่านแบบชอบแบบมีห้องน้ำบ้างไม่มีห้องน้ำบ้างมีสกายวอล์กบ้างหรือว่าทรงจั่วนะคะมีหลายสไตล์วันนี้พามาชมบ้านเป็นบ้านโมเดิร์นค่ะหลังคาเนี่ยท่านผู้ชมเป็นฉนวน PE ด้วยนะ สีดำ นะคะโทนจะเป็นสีเทาต้องขออภัยด้วยด้านบนหลังคาจะเป็นสีเทานะคะแล้วก็จะมี ตกแต่งสีขาวสลับสีเทา โทนบ้านจะเป็นสีครีมค่ะ นี่เห็นไหมคะสวยมากๆเลยตัวนี้ พวกหน้าต่างนะคะแล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็นสำเร็จทั้งหมดเลยค่ะท่านผู้ชมแต่พี่เขาว่าสำเร็จก็คือดีนะมีมุ้งลวดให้เราพร้อมบางครั้งเรายกไปเราอยู่ในป่าในสวนอะใช่ไหมคะ เราก็เปิด ประตูรับลมได้แล้วก็ดึงนะคะมุ้งลวดแบบนี้ มาปิดกันยุงได้เลยนะคะมีไฟกิ่ง2จุดด้วยกันผนังเนี่ยเขากุด้วยเชอร่านะคะท่านผู้ชมนะ มีลายเป็นลายไม้ ตกแต่งได้ดีมากๆเลยค่ะเดินดูรอบๆสักนิดนึงนะคะ นี่ ถือว่างานดีนะคะท่านผู้ชมกับราคา 129,000 บาท หนูเห็นแบบโอ้โหบางครั้งแบบเราไม่มีสตางค์น้อยเหมือนเพิ่งสร้างตัวอย่างเงี้ยเรามาดูโอเคนะ กับราคานี้แล้วสีเนี่ยเขาทำสวยมากๆแล้ววัสดุที่เขาให้ไม่ได้งานกล่องแก๊งนะคือเราไปดูมาเนาะตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่ห้องน้ำ ยันบ้านโมเดิร์นให้ท่านผู้ชมได้รับชมคืองานเขาดีแล้วก็ สีสวยนะคะ เข้ามาชมด้านในสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะท่านผู้ชมน้องเอกจะพาเข้ามารับชมด้านในนะคะตรงนี้นะคะเป็นสำเร็จแต่ทำไมหนาจังเลยเนี่ย หนามากแล้วก็ลื่นมากเลยนะคะท่านผู้ชม นะสินค้าเห็นแบบว่า สินค้าดีนะคะนี่ลองดูนะคะท่านผู้ชมเนี่ยวัสดุเขาแข็งแรงมากแล้วก็มีมุ้งลวดด้วย เข้ามาเลยค่ะ เข้ามานะตรงนี้จะเป็นแบบโล่งๆนะท่านผู้ชมเนาะ โล่งๆเลยนะคะมีบัวล่างด้วยแล้วก็มีกระเบื้องยางเนี่ยปูเป็นสีเทาตัวผนังตัวในตัวบ้านเนี่ยเป็นสีขาวมีหน้าต่างให้นะคะตรงนี้จะเป็นเปิดปิดเนี่ย1บานนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบบานฟิก2บาน มีไฟ LED เนี่ยถึง2จุดด้วยกันนะคะมีเดินไฟให้เราเรียบร้อยแล้วไฟเขาจะเดินเป็นรอยนะคะท่านผู้ชม ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบบริเวณของแบบเสียบตู้เย็นไว้วางของทำครัวเล็กๆก็ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็เหมาะกับแบบรีสอร์ทบ้านสวนนะคะเนาะ กับราคาที่ไม่แพงนะท่านผู้ชมมีหน้างานให้เราดูจริงๆทุกวันนี้เนี่ยหาบ้านน็อคดาวน์เนี่ยยากนะกับราคานี้เนาะบางครั้งเราเห็นแบบโหทำไมถูกจังสร้างได้จริงหรือเปล่ามีหน้างานจริงๆหรือเปล่าน้องเอ๋กับน้องบูมเนี่ยเวลาเรารีวิวบ้านเนี่ยเราจะรีวิวแบบตรงปกนะท่านผู้ชมคือของก็คือค่าของค่าแรงคือค่าแรงราคานี้ก็คือราคานี้เราไม่แบบมาเมคเองหรือมาพูดเองนะคะข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเราได้ให้ ข้อมูลเนี่ยได้ข้อมูลมาจากเจ้าของบ้านน็อคดาวน์หรือว่าเจ้าของบ้านนั้นๆนะคะที่เรามาพูดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะส่วนหลังนี้คุ้มตรงที่อะไรมี1ห้องนอนแล้วก็มี1ห้องน้ำด้วยเห็นไหมนะห้องน้ำไหมท่านผู้ชมคือเข้ามารับชมด้านในห้องน้ำเนี่ยแบบสี่ล้อเลย เครื่องน้ำอุ่นหนูไม่แน่ใจนะว่าพี่เขาให้หรือเปล่านะคะเพราะเราเห็นอยู่ในห้องน้ำเนาะเครื่องน้ำอุ่น มีวาล์วเปิดปิดฝักบัวฝักบัวยังไม่ได้ติดตั้งนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกมีฟอร์เดนนะคะแล้วก็จะมีก๊อกตรงนี้ก็เป็นก๊อกสายฉีดก๊อกล้างพื้นมีหมด พัดลมระบายอากาศค่ะความสูงสูงมากๆเลยนะคะมีไฟอีก1จุดด้วยกัน เนาะสำหรับหลังนี้ถือว่าโอเคนะ หลังจากที่หนูไม่ได้ถ่ายทำแบบบ้านน็อคดาวน์มานานมากๆเลยนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยอยากให้หนูไปรีวิวบ้านน็อคดาวน์อ่ะต่างจังหวัดก็ไปรีวิวนะท่านผู้ชมนะจะได้แบบว่าขยายพื้นที่ให้กับ FC ด้วยบางท่านบอกว่าน้องเอไปถ่ายแบบบ้านน็อคดาวน์ให้ชมหน่อยเราไปหมดละสระแก้วสุพรรณบุรีอยากจะไปโซนใต้บ้างนะหรือว่าอีสานนะคะมีก็ติดต่อมาได้นะคะสำหรับการรีวิวของเรารีวิวทั่วประเทศนะคะ เนาะแล้วก็จะหาบ้านที่ดีมีคุณภาพราคาถูกนะคะแต่ถูกไม่ถูก แพงไม่แพงจริงไม่จริงอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยอย่าเชื่อเราแค่ฝ่ายเดียวนะอยากให้มาดูหน้างานด้วยนะคะว่าบ้านเขามีอยู่จริงหรือเปล่าราคานี้จริงหรือเปล่ามาถามกับเจ้าของเองเนาะแล้วก็การ เขาเรียกว่าทำสัญญาเนาะเพราะเราเป็นกลางอยู่แล้วการทำสัญญาอะไรเงี้ยอยากให้พี่ๆเข้ามาดูหน้างาน survey หน้างานสอบถามราคากันก่อนนะคะแล้วก็ทำสัญญาหน้างานเนาะไม่ต้องโทรหาแบบว่าเหมือนโทรกันแล้วก็แบบทำสัญญาเนาะอยากจะให้แบบว่าพี่ FC แบบว่าอย่าเชื่อแต่เราอย่างเดียวนะคะอยากให้มาดูหน้างานกันก่อนว่าบ้านเขาดีไหม วัสดุตามที่เราต้องการหรือเปล่า ตรงปกอย่างที่เอ๋รีวิวหรือเปล่าบางท่านชอบบอกว่ารีวิวไม่ค่อยตรงปก เราอะรีวิวตรงปกนะคะเพราะเราอะบูมเอเป็นเพจรีวิวบ้านนะคะไม่ได้ช่างผู้รับเหมาหรือว่าไม่ใช่เจ้าของบ้านน็อคดาวน์ค่ะ เรารีวิวเป็นกลางเห็นไหมพี่ๆมาดูก็แบบ เหมือนอย่างนี้เลยที่เรารีวิวเลยนะคะ แต่หลังนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีลูกค้าแล้วหรือยังนะคะโอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ รอชมนะคะคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปดูบ้านนะคะ หรือว่าผลงานช่างที่ไหนกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ